ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงกระทำแบบพอดีพอดีอย่าเลยเถิดอย่าบกพร่อง อามันทั้งหลายเนี่ยกระทำแบบนั้น วะซัดดีดู อัสซะดัตไออัลอิสติกามะวัลอิศาบะ พวกท่านทั้งหลายจงกระทำ พอดีพอดีและกระทำแบบเสมอต้นเสมอปลายทำอย่างถูกต้อง สิ่งที่ศาสนาใช้เราทำเนี่ยอามันเนี่ยต้องเป็นอามันที่ เสมอต้นเสมอปลายพี่น้อง ทีนี้นบีบอกว่ากระทำอย่างพอดีอย่าเลยเถิดอย่าบกพร่อง กระทำอย่างถูกต้องแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายคงเส้นคงวา วะละมูอันนะฮูลยันจูวะอะฮัดุนมินกุมบิอามัลิและพวกท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่า คนหนึ่งจากพวกท่านทั้งหลายไม่มีวันที่จะรอดพ้นปลอดภัยด้วยกับอามันของเขานี่คือความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ว่าเราเนี่ยได้เข้าสวรรค์นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยการได้ ด้วยกับอามันของเราเพียวๆสวรรค์เนี่ยไม่ใช่ ราคาค่าตอบแทนของอามันจะเอาอามันของเราไปซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ขอโทษไม่มีทาง ซุปเปอร์พรีเมียร์ สวรรค์นี่ซุปเปอร์พรีเมียร์พรีเมียมเลยพี่น้องเกรดสุดยอดเลยห้าดาว แต่อามันของเราเนี่ยจะตีเป็นเงินออกมาหรือว่าตีเป็นคุณค่าปริมาณเนี่ยอัลลอฮ์ กระจอก ซื้อได้ของแบคดินเท่านั้น นึกออกเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์รอดพ้นจากนรกไม่ใช่ด้วยกับอามันของเรา อามันอย่างของเราเนี่ยนะ ละหมาดปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับละหมาดด้วยความคล่องแคล่วเดี๋ยวเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ไปแล้วถามว่าเฮ้ยละหมาดเร็วเหลือเกินมาเฮ้ยก็กูคล่อง กูละหมาดมานานแล้วกูคล่องกูชำนาญ เนี่ยป่ะ อืม อามันของเราอย่างเงี้ยเหรอจะไปซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอโทษไม่มีทาง แต่ที่เราได้เข้าสวรรค์และรอดพ้นนี่เพราะอะไร กอลูวะลาอันตะยารอซูลุลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์บอก บรรดาซอฮาบะห์เมื่อรอซูลุลลอฮ์กล่าวอย่างนี้ซอฮาบะห์ก็ถามว่า ท่านก็เหมือนกันกันนั้นหรือท่านก็ไม่รอดเหมือนกันกันนั้นหรือโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ กาละวะลาอานะรอซูลุลลอฮ์บอกกระทั่งฉันก็ไม่รอดเหมือนกัน อิลลาอัยยะตะกัมมะดะนีอัลลอฮุบิเราะห์มะตินมินฮุวะฟัฎล ยกเว้นการที่อัลลอฮ์จะปกคลุมฉัน ด้วยกับเราะห์มัตจากพระองค์ท่านและความโปรดปรานแปลว่าถ้าอัลลอฮ์ประทานเราะห์มัตให้กับฉันฉันก็ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ สิ่งที่เราได้รับคืออะไร ฟัฎลุลลอฮิอะลาอิบาดิฮิเอาซะอุมินอามาลิฮิมวะมาวะวะลายะญิบุอะลัลลอฮิชัยอุน ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์นั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลมากกว่าอามันของบ่าวไอ้ทำเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไอ้ละหมาดกันแบบอะไร สุกเอาเผากินอย่างพวกเราทั้งหลายในความจริงเนี่ยมันไม่มีทางที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เลยแต่ว่ารอห์มัตและความโปรดปรานของอัลลอฮ์น่ะมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราทำ และเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยถามว่ามันเป็น มันเป็นเงื่อนไขที่ไปกดดันตุฮันไหม อามันที่เราทำเนี่ยเป็นหน้าที่ที่อัลลอฮ์จะต้องตอบแทนไหมบอกได้เลยไม่มีสิ่งใดไปกดดันอัลลอฮ์ไม่มีสิ่งใดไปตกหนักเหนืออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ก็ได้อัลลอฮ์ไม่ให้ก็ได้ แต่กลุ่มที่ไม่ใช่อะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ที่บอกว่าไง สวรรค์นี้ เป็นสิ่งที่บ่าว นะ จำเป็นจะต้องได้รับจากพระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจำเป็นจะต้อง มอบให้กับบ่าวที่ประกอบคุณงามความดีในมุอ์ตะซิละห์ไปกำหนดหน้าที่ฟัรดูเหนือตุฮัน ของเราไม่ใช่ นะ ลายะสฮิกุอะฮัดุนอัลญันนะตะบิอามัลิฮิวะฮดะฮุมาลัมตะนัลฮุเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา บ่าวคนหนึ่งไม่สมควรจะได้รับสวรรค์ด้วยกับอามันของเขาเพียงอย่างเดียว ตราบใดที่เขานั้นไม่ได้รับพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ดังนั้นอายะที่บอกว่าอุดคุลุลญันนะตะบิมากุนตุมตะอ์มะลูนพวกท่านทั้งหลายจงเข้าสวรรค์ด้วยกับสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายได้เคยปฏิบัติมา ดำรัสนี้ไม่ได้หมายความว่าสวรรค์นั้นเป็นเรื่องที่สมควรจะได้รับตามผลจากการกระทำ นะ หากแต่ว่ามันเป็นเรื่องคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺสัญญาไว้ ว่าถ้าทำดีแล้วก็อัลลอฮฺจะให้สวรรค์ นะแต่ไม่ใช่เรื่องที่ไปบังคับไปกดดันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมา ไลซะฟิสติฏออะติบะชรินอัยยูวฟียฮักกรรูบูบียะฟะอินนะนิอะมัลลอฮิกะซีเราะตุนวะยะญิซุลอินซานุอันชุกริฮา ย่อมไม่อยู่ในความสามารถของมนุษย์คนหนึ่งคนใดในการที่จะ กระทำให้สิทธิแห่งความเป็นพระผู้เป็นเจ้าของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะอะไรล่ะเพราะเนียมัตความโปรดปรานของอัลลอฮ์นั้นมากมายและมนุษย์ก็ไม่สามารถในการที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ได้หมดทั้งหมดทั้งมวลไม่มีทาง อัลลอฮ์บอกว่าวะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาหากมาดแม้นพวกท่านทั้งหลายไปนับเนื่องเนียมัตของอัลลอฮ์พวกท่านจะนับมันไม่ครบถ้วน ไม่มีทาง นะ อัลอามาลุศอลิฮะตุซะบะบุลิดุคูลิลญันนะติวัลฟาวซุนะ วัลฟาวซิบิฮา อามันที่ซอและห์นั้นเป็นสาเหตุในการที่จะได้เข้าสู่สวรรค์ได้รับชัยชนะด้วยกับสวรรค์วะอินนะมาฮุวบิฟัฎลิลลาฮิตะอาลาวะเราะห์มะติฮิวะมินนะติฮิ นะ แล้วก็ ไอ้ชัยชนะที่จะได้รับสวรรค์เนี่ยเป็นไปด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮ์และเราะห์มัตของพระองค์ อะลัลมารอิ อะลัลมุมินิอายะมัลวะอายุกัรรินะมาละอามัลอัดดุอาลินัยลินัยลิเราะห์มะติลลาฮิวะตอฟีกีบิลญันนะห์ มุมินเนี่ยจำเป็นที่จะต้องประกอบอามัน โดยควบคู่ไปกับการขอดุอาทำด้วยขอดุอาด้วย อ้าวดุอาต้นไหนอ่ะดุอาเพื่อที่เขาจะได้รับเราะห์มัตจากพระองค์อัลลอฮ์การได้รับการตอฟีกด้วยกับสวงสวรรค์ ก็ที่เราขอกันในเดือนรอมฎอนนะต้นนั้นนะสั้นๆนะดีแล้ว อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะริฎากะวัลญัน นะห์ โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความโปรดปรานความพึงพอพระทัยและสวรรค์กับพระองค์ ตกลงสวรรค์นี่ขอได้ไหม ทำไมเลยจะไม่ได้ วะอาอูซุบิกะมินซะคอติกะวันนารและฉันก็ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ท่านจากความโกรธกริ้วและนรกภูมิ นี่ตัวนี้ ขอต่ออัลลอฮ์